Surprise, motherfucker.
This is Sparta! โอ้ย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 หน้าบ้านโอ้ยโอ้ยเอาตก ประตูหน้าบ้านเปิดทางทิศใต้โอ้ย
ชิบหาย
เอากูตก
รอสุดรอ
พี่เจมส์
ตกแมปเฉยเลย มาแล้ว หนึ่งตัว
มาพี่
ทิศ S E S W
โอ้โอเคกระต๊อบเหรอ
เอ้ยยิงเลย
สุดรอสุดรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่หยุดเลย
ตัวเดิมมันมีอยู่ตัวหนึ่ง
อุ้ยสีดำใครวะ แวบ
ต้องมันนะพี่ต้องมันละ
มันแอบมันแอบ
อุ้ยมันแหลกจังอ่ะ
อุ้ย
เออ กระตุกหลอนคนจัดเลย
เรียบร้อยสุดเสียวเอื้อ สุดเสียว โอ้ยพี่จะตาย
เราต้องถอนปะเราต้องกลับปะ
ตอบอีกแล้วเหรอ ได้ยินเสียงจากทิศ E อ่ะ S E S E
ยังไม่เห็นศพเลยนะ
อืม ทิศ E หรือ S E เนี่ยไม่แน่ใจ
ใช่ประมาณนั้นนะพี่
ตึ้ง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  ขึ้นมาสร้างตรงนี้แล้วก็ไม่โปรเทคบ้านเหรอ
ฮะ
พี่อยู่ในป่านั้นนะนนท์ พี่อยู่ในป่าที่เองเล็งมาเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอ โอเคโอเคครับ อ๋อพี่หนึ่งมาเสริมผมใช่ไหม
มาวิ่งเล่น
มันวิ่งมาทางไหนวะ เกิดไวมาก เห็นแล้วเห็นพี่หนึ่งแล้ว
ไม่ใช่วิ่งมาโดนระเบิดตายแล้วเนี่ยมีระเบิดป่าวะ
ไม่มีนะพี่ตอนผมมาก็ ผมก็วิ่งมาทางนั้นแหละ
ว่ามันยังไม่มีเลยเลยพี่
อยู่ในแบ็คโลก็ได้นะแจ็คพอต
Surprise, motherfucker.
This is Sparta! โอ้ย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 หน้าบ้านโอ้ยโอ้ยเอาตก ประตูหน้าบ้านเปิดทางทิศใต้โอ้ย
ชิบหาย
เอากูตก
รอสุดรอ
พี่เจมส์
ตกแมปเฉยเลย พี่เปิดพี่เปิดแล้วมันเอ๊ะมันอยู่หน้าบ้านเลย
คนมาเหรอ
มีคนมามีคนมา
ใช่ใช่ไอ้สุดหล่อไอ้สุดหล่อ
ประตูคือเปิดแล้วใช่ไหมครับพี่แผน
ปิดปิดปิดไปละปิดไปละพี่เปิดปุ๊บมันยืนหน้าบ้านเลยอ่ะ
มันดักมันดักมันดักรอ
อ่า
ข้างบ้าน
โอเคครับโอเค
ขอขออันนี้หน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
พี่โดนอะไรโดนต่อยอ่ะใช่
โดนมันต่อย
โอเค
เชี่ยโดนมันต่อยแล้วตกแมป
อ๋อ
เหี้ยต่อยตกแมปเลยสัตว์
เออ
เหี้ยหมัดเคลี้ยงควาย
แม่งต่อยจมดินเลยเหรอ
เออ
ขออันนี้หน่อยมีไหม
ได้เล่นอย่างนี้สิมาเล่นมาเลย ประตูที่ไหนนะพี่
หมดแม่งโหดว่ะ
ไม่มีไม่มีตัวฉีดเหรอ
แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรในบ้านมันแค่ต้องเอาเนี่ย
ครับพี่กลับเนาะ
อืมมันอยากจะอยู่ก็ให้มันอยู่ไป คุณจะสร้างเองนี่
เย้ใช่ไหมโคตรใจบุญ
มันกลับมาบ้านเหรอ
เล่นกูซีสองเลยสัตว์
หมดเลย
เออเกี้ยงไอ้เหี้ยไม่เหลือ
ไม่โดเมคนเดียวเลย
ไม่เหลือ
เออไม่มีเลยอ่ะ
เผาบ้าน
เองไหลไปหมดแล้วเหรอตู้อ่ะ
ใช่พี่ขนกลับไปหมดเลย
แม่งเข้ามาบอกอ้าวชิบหายแล้วบ้านใครเนี่ย ทำไมมันโล่ง
พี่ปอนประตูที่ไหนครับ ประตูที่ไหนเอ่ย
เอสอะทางประตู
S
เอสที่เอส
นั่นแหละ
เปิด
เปิดความฉลาดผมลดลง
เปิด
ประตูหน้ากระต๊อบง่ายๆประตูประตู
เปิดปุ๊บจะเอเลย
อ้าวแล้วพี่หนึ่งไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ
มาเสริมผม
มาไม่ได้
นั่นไงนั่นไง
ผมผมผม
ยิงทำไมอ่ะ
ยิงหน้าประตูไงพี่
มันไม่มีแล้ว
อ้าว
ไม่มีแล้วโดนโดนใครยิงไปไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ไอ้ตัวนั่นอ่ะ
พี่พี่
อ๋อมีคนมาเหรอ
อ๋อพี่ปอนยิงไปแล้ว
พี่ยิงไปแล้วก็เธอถามว่าจริงทำไมพี่ยิงไปแล้ว
มาเหรอ
ยิงไปแล้ว
ชื่ออะไร
ใช่สุดหล่อ
ว่าไงสุดหล่อ
พี่พี่เขียน
เฮ้ยลูกละหมื่นเลย
เฮ้ยรู้ผมไปฟาร์มมาได้ได้สี่ลูก
ลูกละหมื่นนะเฮ้ย
มีคนจากฮะอันนี้อันนี้อันนี้ลูกไม่ถึงหมื่นเล่นได้
แต่แต่ไอไอกาไอกามินมันหมายหัวนนท์แล้วอ่ะ
ทำไม
เนี่ยเขาบอก อาร์ โอ เก็บระเบิดหน้าบ้านดีๆให้ดีๆนะรอบนั้นมันก็มาตัดตัดสายระเบิดพี่พี่พี่หนึ่งเล่นปะ
อืม
รอบนั้นอะมันมาตัดระเบิดพี่หนึ่งเล่นอะ
ไอ้นี่ออกทรงเหงา
จริง
ไอการมินอะนะพี่
ไอ้ล็อกแซน
อ๋อแล้ว
แม่งต่อยปุ๊บตกแมปปั๊บทำอะไรไม่ได้
ใช่เหรอใครต่อยใครต่อยพี่
ไอตัวนั่นแหละที่พี่เปิดประตูทางทิศใต้น่ะ
อ๋อมันต่อยพี่เหรอ
เออต่อยแล้วตกแมปอะ
ต่อยหน้าจมดิน
มันมาทรงตึง
เปิดปุ๊บมันให้จะเหวออะวิ่งวิ่งมาต่อยจะจะชักปืนก็ไม่ทันมันตัวมันต่อยก่อน
ไม่ได้ที่เผลอ
จังหวะแบบซิทคอมใช่ไหมต่างคนต่างเหวอจะเอกันพอดี มาแล้วหนึ่งตัว
มาพี่
S E S W
โอ้โอเคกระต๊อบเหรอ
เอ้ยยิงเลย
สุดรอสุดรอ
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยพี่บาดเจ็บ
โอเคพี่กลับมาเติมได้
มันเอาปืนมาเลยใช่ไหมครับพี่แผน
อืมอืมพี่ต้องถอยแล้ว
ไม่มีคนพี่
โอ้ยเออพี่โดนระเบิด
ผมโดนผมโดนโอ้โหตาย
มันทำอะไรอ่ะ
บ้านกระต๊อบบ้านกระต๊อบ
แล้วนะ
มันเอาปืนเคาะ
แล้วเหรอ
มาแล้วพี่
เข้าพี่กำลังเข้าแป๊บนึงนะ
มันเอาปืนยิงระเบิดมาเหรอ
มันปาระเบิดใส่พี่
ปาระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยมันแดกไม่ได้ตั้งตัวไอ้สัตว์
ตายแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่แผน
กำลังเข้าฟีฟ่าสินะ
เย้
สุดยอด
เหี้ยแล้ว
พี่เก็บสุดรอไปแล้วอ่ะ
กำลังเข้าเหมือนกัน
เอา
เจอกูแน่ไอ้สัตว์ขอมันมันตึง
ๆกากาเรียกไปคุย
อันอันเดียวอ่ะ
อืม
เออ
ไม่ได้แต่งตัวด้วยแป๊บนึงนะมันมาไวเหมือนกันนะเนี่ย
มือหนึ่ง
นาทีเอง
ฮะ
กลับมาเลยอยู่แล้วเลย
ใช่แล้ว
เหมือนเพื่อนกับไอ้ตี้ตดไปนะ
สองตี้เหรอ
เออ
ๆหัวปืนพกกระบอกเดียวพอสำหรับพวกมึงอะ
ผมก็สักพกเลยดัก
พี่เอาเลื่อยตัดไม้ไปไล่มันนะ
เลยไม่ได้
บ้านกระต๊อบเล็กนะพี่กระต๊อบเล็กกระต๊อบเล็ก
เซอร์ไพรส์
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่พี่
ชาร์จจัดอ่ะ
น่าฟาร์มของอยู่
ของใครของเองเหรอ
ใช่
มีหน้าเองตัวหนึ่งไอ้โนนโนนหน้าเองตัวหนึ่งหน้าเองตัวหนึ่ง
หน้าผมตัวหนึ่งนะโอเคพี่
มีสองนะ
อุ้ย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 
สุรอตายสุรอตาย
อุ้ยอุ้ยพี่โดนยิงพี่โดนยิงที่ตอนออก หลังหลังหนึ่งอ่ะแถวแถวหนึ่งอ่ะระวังนะ
สไนนี่เหรอ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
โอเค
เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่ต้นไม้ข้างล่าง
มันมีคนตายเลยครับ
ตรงไหนครับพี่หนึ่งของผม
ตายแล้วตรงหน้านนตายแล้ว
โอเคพี่มันมาจาก S E S W
อยู่ในป่าใช่ไหม
อืมเชี่ยเอ้ยโดนยิง
มันยิงมันยิงไม่โดน
เวลาที่โอมต้องไป
ค่อยๆได้ไม่ต้องรีบ
มันอยู่ไหน
ว่ามันเจ็บอยู่ผมยิงโดนเลย
ไอ้พวกกระสุน
มาจาก S W
โอ้เรียบร้อย
แป๊บผิวน้ำ
ไม่ตายเหรอ
อืมเลือดหมดตาย
ขอเก็บปืนศพได้ไหม
น้องต้องห้ามตายใช่ไหมน้อง
ใช่
ใช่
ไม่งั้นเกิดไก่
ผมเลือดยังร้อยอยู่
โอเคโอเค
มันอยู่ทิศไหนฮะ
ล่าสุด
พิกัดหน่อย
เมื่อกี้ทิศ
มันวิ่งถอยไปแล้ว
มันมี spinner ในศพด้วยเหรอ
S W
เอ่อทิศ
อ๋อไปทางทาง W ใช่ปะ
ใช่ใช่
W W
ทาง S W แล้วก็มีตัวซ้ายทางพวก S E อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ตัวค้ำวิ่งกลับไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยตรงผมโอ้โห
พี่ตายกี่ศพแล้วเนี่ยพี่นนท์
ไอ้เหี้ยสามศพแล้วแม่งมาทางที่กูไม่เห็น
กันในบ้านก็ได้นะ
การเชื่อมต่อล้มเหลว
มาสั่งกูอีกมาสั่งกูอีก
แสดงใครอ่ะ
อันนี้คือไข่ไปเนี่ยศพอ่ะ
ศพปอนศพปอนศพปอนถ้าศพตรงนั้นละศพปอนที่ปอนตาย
มาเล่นโซนโซนกระต๊อบเล็กพี่
ไปฉีดแบบ
อ้าวศพกูไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย
นี่ไง
อันนี้คือบ้านที่ไปเอาของกันมาเหรอ
มันอ้อมหรือเปล่ามันเงียบนานมากเลยพี่
มันโมโห
พี่หนึ่งโดนเหรอ
สุดหล่อตาย
ตายใช่ไหมสุดหล่อ
ตายบ่อยอย่างสุดเลย
อีกตัวพี่อีกตัววิ่งไป
อืมเห็นละ
ดูให้อยู่
ไอ้เหี้ยยืนนิ่ง
เอ้ามันโดนมันโดนหมีตบมันยิงหมีตายอะตรงแถวๆนั้นอะ
จบแล้ว
นั่นมันยิงหมีอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ไม่ลงมา เอส อี ว่ะ
ใช่ใช่ เอส อี อะตรงหมีอะมีหมีตายอยู่อะมันโดนหมีตบเมื่อกี้เนี่ย
หินข้างข้างยุ้งเปล่าแต่จุดจุดหลบอย่างดีเลย
ต๊อบกระต๊อบ
กระต๊อบเหรอ
ข้างในข้างนอกข้างหลัง
พี่แผน
โอ้
อุ้ยตายเรียบร้อย
ไอ้สัตว์วิ่งผ่านยิงกูตายเลย
พี่พี่แผนเดี๋ยว
ตายตาย
เดี๋ยวผมไอ้นี่นะ
แล้วแต่แล้ว
โอเคโอเค
ตัวตัวตัวเสื้อขาว
ไปนะหนึ่งสองสาม
ต้นไม้ใกล้
เฮ้ยพี่แผนปิดเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วต้นไม้ใกล้
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วชิดบ้านแล้วเนี่ย
ผมเองพี่ผมเองพี่ผมเองพี่
มันมันวิ่งเหยียบระเบิดแล้วนะ
โอเคโอเคให้มันเหยียบระเบิดตายเลยตายดิมึงตายดิตายดิตายตายพี่ตายแล้ว
มันตั้งใจมันตั้งใจ
อ๋อเคลียร์ระเบิดเหรอ
ตั้งใจเคลียร์ระเบิด
มาตัวเปล่าไว้เสื้อขาวอะ
ไอ้โอ้ยโอ้ยมีอีกตัวหนึ่งก็ต่อยผมพี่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 ข้ามไหมหน่อยครับเนี่ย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 
ไหนอะ
ตายแล้วเหลือใกล้ๆอีกตัวนึงเสื้อส้ม
อุ้ยเสื้อส้ม
พี่ประตูพี่พี่ประตูพี่พี่ประตู
เรียบร้อยพี่โดนพี่โดนไม่มีมีใครปิดประตูเลยประตูเปิด
ลงพี่ประตูหน่อยพี่
ประตูเปิด
ประตูหน่อยประตูหน้าเปิด
ผมเองผมเอง
ประตูเปิดประตูเปิด
ใครยิงวะใกล้ๆเลย
ๆปิดแล้วประตูปิด
มันอยู่
มีคนยิงใกล้ๆอยู่ทางขวา
อยู่หลังหลังคาหลังคาหลังคาลงสีหลังคาฟาร์มเลย
เนี่ยใครยิงไม่รู้นะทาง
ครับ ตายพร้อมเลยเชดโด
ตูพังเหรออ๋อไม่ใช่
ปิดประตูปิดยังครับ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วน้องแม่งกระโดดหลังคาไปปิดให้เลยอะ
เฮ้ยสุดยอด
เดี๋ยวเอ้า
เอาว่ะ
หลังคามันเล่นแบบเล่นเงียบอ่ะมันเล่นรอรอรอเพื่อนอ่ะ
แล้วแล้วมันมีขวาสแนปสแนปมาอยู่นะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
เออเมื่อกี้มันยิงใกล้ๆนะเสียงอยู่ในพุ่มแบบไม่รู้
พยายามดูอยู่
สามารถแม่งไปรวมกันที่กระต๊อบพี่
อืมแล้วก็เซตมา
เอเชียเดี๋ยวเปิดให้กูหน่อยแล้วปิดให้หน่อย
จอดไปทำอะไร
ออกไปปาระเบิด
ยิงผมอยู่
โอเคปาไปกระต๊อบไป
ปอนยิงพี่ปอนยิง
บอลใช่ไหม
ใช่ใช่ปอนยิงเช็ค
แล้วปิดเลยนะ
เห็นอะไรเห็นอะไรดำๆปอนเช็คไปก่อน
ไปไป
ไป
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ต้องบิน
ใครไปขโมยของเหมือนว่ามันโกรธอะไรเนี่ย
นั่นไง
ใครยิง
ผมปาระเบิด
โอเคโอเคโอเค
หายตัวขวาไม่เจอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรา
อ๋อ
มาตัวไง
มาแล้วพี่อยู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 ่หลังบ้านกระต๊อบ
โอเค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 
อยู่หลังบ้านกระต๊อบนะ
ปืน เอ เค เอส มันใช้กระสุนอะไรพี่
ระวังนะหน้าพี่ซ้ายซ้าย
ไม่รู้
ไปไหนแล้ววะ
ให้ดู
ถ้าอยาก
เหรอ
ถ้าอยากถ้าอยากรู้ว่าใช้สุดอะไรกด control แล้วกดไปที่แม็กมันอะมันจะบอก
เหี้ยโดนข้างหลังไอ้สัตว์
ข้างหลังคือตรงไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ ตรงแถวๆพี่หนึ่งเลย
แม็กกระสุนอยู่ไหน
มันนอนอยู่อ่ะพี่มองไม่เห็นวะ
เออมันนอน
โฟกัสใต้ตีนอยู่
แปดไปตรงไหน
พวกนี้มันล็อกล้อ
เออผมขอได้ไหมแฟด
อ่าได้
ปิดให้ด้วยนะ
ครับ
มันมี
พี่แพทพี่แพทปิดปิดปิดให้หน่อยนะจะไป
เดี๋ยวดูกล่องด้านล่างนะ
พี่พี่หนึ่งผมไปไปด้วยพี่ไปพร้อมกันครับ
ผมไปด้วยพี่
เจอแมนเดต
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเขาไม่ได้ไปเล่นนะเขาไปหาที่ซุ่มนะเองออก
ไปหาที่ซุ่มเองเออมึงไปกู
ไป
มามากล่องมาชั้นสองได้ถ้าจะเอาพวกยา
ไปพี่ไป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 
คืออะไรพี่
ชั้นสองชั้นสองลงมาลงมาเห็นละไอ้กล่อง first aid เห็นใช่ไหมกล่อง first aid
อะไรไปเลยกูจะอ้อมไป
มันจะมีพวกผ้าพันแผลอะไรอยู่อ่ะเราสามารถเอามาใช้ได้หมดเลย
แล้วตอนนี้ผมต้องการรู้ว่าแม็กกระสุนอยู่ไหน
เราใช้ปืนอะไร
ไม่รู้ผมจากไกลใช้ เอ เค
อะไรมึงเข้านะกูไม่รู้มันอยู่ไหน
โอเคโอเค
เออว่ะไม่เห็นว่ะ
กูจะแฟดไปก่อน
โอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย
นี่นี่
ล่าสุดมันมีเสื้อส้มอ่ะวิ่งออกซ้าย
เราใช้ปืนอะไรอยู่เราใช้ปืนอะไรอยู่
ยิงเสื้อดำตายไปแล้วแต่เสื้อส้มอ่ะไปทางซ้ายหน่อยพยายามโฟกัสซ้าย
ปืนปืนที่เราใช้ปืนอะไร
เอาดูซ้ายไว้เดี๋ยวกูดูยุ้งไว้
ใช้ เอ เค
ยุ้งมุมขวาพี่มองให้อยู่ยังไม่เห็น
เอ เค
แล้วในกระต๊อบเล็กอะพี่ในกระต๊อบเล็กเห็นไหมหน้าต่าง
เห็นเห็นหน้าต่างกระต๊อบเล็กไม่มี
เดี๋ยวปืนเก็บของก่อน
เอ เค แม็กเนี้ยแม็กเนี้ยเห็นปะที่ตอบให้
ไม่ต้อง
สักพักตัดไปตัดมาพี่กับพี่กับบอลตัดแม่งหมดเขาอะ
ไปไอ้เหี้ยหัวโล้น
หัวเขาหัวโล้นหมด
อันนั้นก็ดี
ตัดไปตัดมาไอ้สัตว์ตัดไปหมดเขา
ยังแบบมองพุ่มก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะถ้าเกิดเราจะไปนอนอะ
ข้ามฟากดีกว่า
ใช่ใช่
เอาแค่ต้นเอาแค่ต้นไม้พอได้ที่มันยิงทะลุไม่ได้
ตอนนี้แหละกำแพงชั้นนอก
ชั้นในเลยแตกกันชั้นในเลยชั้นในก็แตก
ชั้นในก็แตก
ทิศเหนือเหรอ
เป่งแล้ว
อุ้ยเหี้ยแม่งค้ำสุดเลยว่ะ
ทิศเหนือ ใช่พี่ทิศทิศเหนือทิศเหนือไอตัวค้ำ
ประตูบ้านไม่ได้ปิดด้วยนะ
ฮะ
เมื่อกี้ผมปิดปะเมื่อกี้ผมปิดอยู่นะ
ปิดอยู่
ประตูในอ่ะ
เอาดี
มันชิดสุดแล้วมันชิดสุดแล้วเข้ามาได้แล้วกำแพงแล้วแตกสองกำแพงเลย
สองกำแพงแตกสองกำแพง
กำแพงในบ้านเราปิดอยู่แต่มันอยู่ข้างๆบ้านเราตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ข้างในก็แตกแล้ว
เออ
ไม่
มันอยู่ข้างๆข้างในตัวกลางบ้านเราอะพี่ตอนเนี้ย
คือสองกำแพงเราแตกหมดแล้วช่องนั้นอะมันเข้ามาในบ้านเราได้แล้ว
แต่แต่ยังไม่ถึงตัวบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยังยังไม่ถึงตัวบ้านอยู่รอบตัวบ้าน
ใช่ใช่ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหลี่ยมไหนวะ
ค่อยๆค่อย
มีรถมาเติมหน้าพี่เนี่ย
ไม่ใช่ปืนกู
อุ้ย
ผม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 โอ้กำแพงแตกเข้ามาได้แล้วป่ะเนี่ย
เข้าได้แล้ว
อยู่เหลี่ยมไหนไม่รู้อะ
เข้าบ้านเรายัง
อยู่ในบ้านเราแล้วอยู่ในบ้านเราแล้ว
โอ้ยอืออยู่ข้างข้างกำแพงข้างกำแพงเฉีย
ไม่ได้ระเบิดแล้ว
ข้างกำแพงทางที่ตะวันออก
จะระเบิดกำแพงบ้านด้วยนะ
ตายตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งสวดโคตรไวเลยอะตัวค้ำอะ
ไหนอะ
ตัวค้ำคือหลังหินเหมือนเดิมเลยอะสองตัว
ใครจะได้กูมั้งถอดได้กูปะ
ต้องเอา
ได้ได้
ต้องเอา
ต้องเอาแหละต้องเอาแหละมันจะระเบิดบ้านอะ
เสียงรถเลยวะ
เฮ้ยเสียงงัดเหรอ
เอองัด
ไม่ใช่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 ครับปอนปอนซ่อมปอนซ่อมปอนซ่อม
ปอนซ่อมใช่ไหม
ปอนซ่อมทูบ็อก
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่
ซ่อมหมดแล้ว
มันอยู่ประตูทิศเหนือเลยประตูทิศเหนือเลย
ประตูทิศเหนือโอเคประตูหน้านะ
ประตูบ้านเราเนี่ยใช่ใช่ใช่
ประตูบ้านเราโอเคโอเค
พี่แปะระวัง
โอ้ยเอ้า
โอ้ย
ประตูเปิดประตูเปิดขอโทษไม่รู้ไม่รู้
ประตูไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ประตูชั้นในปิดอยู่
ปิดประตูสองประตู
มันอยู่ประตูเหนือเลย
ประตูตรงแปลงผักเหรอครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
มีเหรอ
มีพี่มีมีเสียงอยู่ข้างกำแพงเดี๋ยวนะรายการสร้าง
มีทิศเองไกลๆด้วยนะแถวๆหินน่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นข้างบนให้นะ
มาลามาลาพี่หนึ่งพี่หนึ่งมาลาพี่หนึ่ง
ตรงหน้าพี่หนึ่งเลย
ตายตาย
มีตัวพี่หนึ่งตัวเปล่าโดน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 นอนนอนนอนตาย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 มันตายแล้ว
ไงเล็กแผ่นไม้แผ่นไม้
แล้วแล้วตัวใกล้ตัวใกล้ยังอยู่ไหมเดี๋ยวจะได้ลงไปเล่นข้างล่างให้
ตัวตัวใกล้เคลียร์แล้วพี่ตัวใกล้เคลียร์แล้ว
เคลียร์จะเคลียร์รอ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 ปันสร้างรอปันสร้าง
เป็นแม่แล้วกูเข้าเกมไม่ได้
อะไรนะพี่ผมผมขาดแผ่นไม้
ต้องต้องตัดไม้ในกล่องขาดตัดตัดไม้ตัดเลยต้องตัดต้องตัด
ได้พี่ได้พี่แป๊บนึงนะ
ตัดเลยตัดเลยสร้างเลยสร้างเลย
โอ้ยสร้างไว้จัด
นันคุ้มกันในบ้านมันก็ได้ถือปืนลูกซองแล้วก็บอก
ประตูอยู่ตรง
แผ่นไม้แผ่นไม้
ตายเลย
พี่หนึ่งตายแล้วนะ
ที่ตัดไม้อยู่ไหนวะ
ฮะ
ที่ตัดไม้ครับตัดไม้
ชี้กำแพงแบบกำแพงสูงใช่ไหมพี่
เออ
ไม่ใช่ท่านนะ
ต่ออะไรเอาเรื่อยเหรอ
เออต้องต้องตัดไม้ได้ได้ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าละเกมกูเข้าไม่ได้
มันมันเริ่มวิ่งมาทางเดินไปนะทางก้อนหินนะทางก้อนหินใหญ่
คุ้มกันผมทีนึงนะพี่
ได้ได้
กระตุกจังเลยวะ
น้องนนท์ชื่ออะไรนะ
เออกันพี่
เออกันไอ้มุมอ่ะถ้าเราเติร์ดอ่ะเราต้องโผล่หน้าไปนะถึงจะเห็นถ้าเราเติร์ดมันมองไม่เห็น มันมันจะมันมันมันจะยึด
พี่พี่ปอนครับมีแบบไอ้นี่ไหมพี่อะไรนะลวดหนามครับ
ลวดหนามมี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 ในกล่องในกล่อง
กล่องกล่องกล่องไหนครับพี่
หน้าประตู
หน้าเลยหน้าประตู
หน้าประตูโอเคโอเคครับ
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์หน้าประตูเลย
ล็อกเกอร์หน้า
มีหมดมีหมด พี่ซื้อพี่ซื้อพี่ซื้อมาดองไว้ มีปะในกล่องนั้นอะ
ไม่มีครับลวดหนามอันนี้
หรือไม่ก็อยู่ในกล่องที่มันอยู่หน้าประตูอีกอันหนึ่งอะ
หน้าประตูอีกอันหนึ่งโอเคครับพี่แป๊บนึงนะครับ
ไอพี่ออกไปด้วยวะ
ได้
พี่ไม่เอาปืนไปพี่ไปเก็บปืนมันเล่น
นี่นี่นี่เลยปืนบานมัก
เดี๋ยวปาค้ำให้ปาค้ำให้
พี่เป็นคนยิงนะพี่พี่จับจุดไว้อยู่ว่าปืน
มาเก็บปืนที่พี่ทีแล้วก็ยิงพี่ด้วยเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่หนึ่งอยู่ไหน
ยาพี่สี่สี่สองเลย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่ไงอยู่ตรง
ไม่เห็นชื่อ
โอ้ยแล้วเยี่ยตรงนี้กระตุกหนักจัด
ตรงพี่มีปืนเนี่ยศพพี่มีปืน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มีคนเจ็บกับระเบิด
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนจริงด้วยกูว่าแล้วกระตุกอย่างนี้เฮ็ดแม่แล้วกูไม่เห็น
ตายแล้ว
มันนอน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันมันมันเหยียบกับระเบิด
สุดเสียวอ่ะ
ตรงผมป่ะไอ้ตัวที่
ตรงไหนศพอยู่ไหน
งั้นเจมเจมฝั่งนี้นะเดี๋ยวกูไปค้ำฝั่งโน้น
ฝั่งซ้ายพี่บิว
แล้วพี่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ฝั่งซ้ายเลยริมเลยริมเลยพี่
เนี่ยทางเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละตรงต้นไม้ปะ
พี่จะตาย
พี่หนึ่งอยู่ไหน
ไม่เห็น
ต้นไม้แหละ
อยู่กำแพงเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่พี่พี่หาพี่หนึ่งคนหนึ่งได้ไหม
บอลอยู่ใกล้พี่อ่ะ
พี่ผมวิ่งไปหาเองอันนี้ผมฆ่าพี่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ต้องฆ่าไม่ฆ่าไม่ทัน
เดียวปะล่ะ
มาเอาที่ปืนมามาเอาปืนที่พี่ไปเลยเร็ว
ๆไปเอาไปเอาปืนไปเอาปืนเฉย
ไอ้เหี้ยเมาส์หายแก
ข้างหน้าพี่ก็มีศพอีกศพหนึ่งเพิ่งฆ่าไป
อันนั้นผมเคลียร์แล้วพี่ เอ็ม เค
มีอีกมาเพิ่งมาเมื่อกี้นี้
อุ้ย
เออนั่นน่ะไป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 
แม่ของ
ใครก็ได้วิ่งมาหาคนหนึ่งปืนเต็มตัวเลยตอน
โอเค
มองไม่เห็นพวกพี่มองไม่เห็น
เอาชุดก่อด้วยเอา
พี่กำลังไป
เออ
พี่แผนพี่แผนต้องมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ใครใครเสื้อส้มใครเสื้อส้ม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
พี่แผนมาเอาเลยครับตรงนี้เลย
อยู่ทางร้อยร้อยสามร้อยสามสิบเจมฝั่งยิงหน่อยก้อนหินก้อนหินสาม
โอ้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 กระตุกชิบหาย
แม่เมาส์หาย
ตรงไหนตรงไหน
นี่นะพี่นี่นี่นี่ตรงตรงตรงผมตรงนี้ตรงนี้ตรงตัวผมเลยพี่แผนเอาเซตนี่เลยผมไปเล่นก่อน
ก้อนก้อนหินก้อนนั้นแหละเจม
เออ
นั่นแหละนั่นแหละมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งสามร้อยสามสิบพี่ทางซ้ายพี่ไกลๆมันมีอยู่ตัวหนึ่ง
อุ้ยสีดำใครวะ
ต้องมันนะพี่ต้องมันละ
มันแอบมันแอบ
อุ้ยมันแหลกจังอ่ะ
อุ้ย
เออกระตุกหลอนคนจัดเลย
เรียบร้อยสุดเสียวเอื้อสุดเสียวโอ้ยพี่จะตาย
เฮ้ยเหมือนมีคนวิ่งหลอกกำแพงไปด้วยนะ
ใช่ใช่มีคนวิ่งล็อกกำแพงไปอีกนะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนอนอยู่เจมเจมเจมวิ่งอยู่เจมวิ่งอยู่
แต่พี่ไม่มีปืนพี่มาตัวเปล่าวะตรงไหนมีปืนบ้างวะเนี่ย
หมดเลยวะ
ลงไหนมันว่าวิ่งไปตัวเปล่า
ตรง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 พี่แผนพี่บิว
ไม่อยากเอาปืนตัวเองไปเสียไงก็เลยแบบ
อยู่ในสนามแล้วภูมิรบไม่ได้วิ่งไปตัวเปล่าวะสัน
พี่แผนพี่แผนหน้าพี่เลยนะพี่แผนมันนอนอยู่ข้างกำแพงอะ
กำแพง
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
ขอขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนกระบอกหน่อย
ไปก่อน
นี่นี่
มามาที่พี่เนี่ยพี่จะตายแล้วเนี่ย
ทิ้งยังทิ้งยัง
ตาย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 ไอ้สุดยอดสุดยอดออโต้
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วเรื่องกำแพงตายแล้ว
ข้างกำแพงอะนะ
ใช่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 มันตัวเปล่า
พี่แผนจะตายใช่ไหมพี่แผนจะตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่มามาเดี๋ยวผมเอาไปหาพี่
ไม่แหลกจัง
แหลกแหลก
เตียงอยู่แถวนี้เดินหาเลยนะพี่ทางนั้น
อ่า
แหลก
แต่นี่
เมาส์หลุด
พี่แผน
สายเนี่ยแหละ
พี่เด็กเสียอาชีพไปเลย
แหลกเลยอ่ะ
แหลกมากพี่
พอมันเข้าใกล้แล้วแม่งอย่างแหลก
บอกว่าเนี่ย
เอาชุดนี้ไป
คนปะ
reset มา reset ก่อนได้ reset
โอเคโอเค
มาก่อนอะไรอะไร
หมดคน
เพื่อพี่เสียไปไปชีดเลย
เหลือเหลือสี่นะ
พี่ปิด
แม่กูไม่ได้
วิ่งมา
ไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
อ่ะ
กูโดนซุ่มยิงอย่างเดียวเลย
ที่พื้นที่พื้น
นี่ครับ
เห็นแล้วครับพี่ มันวิ่งมาทางทิศ เออไม่ไม่ใช่พี่มันเห็นเห็นมันวิ่งมากันสองคนพอพอถ้าเรามองเหนือแล้วขวามือจะเป็นทิศอะไรครับพี่
N E
เหนือ
N E
เป็น
ทาง E ใช่มันวิ่งมาจาก E กันสองคนอ่ะ
โอเคโอเค
วิ่งมายัง
วิ่งมาแล้วพี่
ถึงไหนแล้ว
เอ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับไปสองตัวแล้วพี่
เห็นหรือเปล่า
ทาง E ผมผมผมเนียนอยู่หินอยู่นะเหมือนเตียงมันน่าจะอยู่หลังเขาลูกลูกใกล้ๆหมู่บ้านนะพี่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้สัตว์ไม่เหลืออะไรเล่นแล้วกู
ตาย
โอ้กระตุกไม่หยุด
เฮ้ยกระตุกจริงวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอเตียง
นะ
เนี่ย ที เอ็น ที อีกเพียบเลยเนี่ย <laughs> ในกระเป๋าเนี่ย
ขออนุญาตเตะเตียง
เก็บเลย
ไม่พี่จำได้อยู่ว่าพี่ยิงไว้แถวเนี้ยสอง
ใช่หลังเขานั้นน้ำปอนก็ยิงไปเยอะที่มันชอบโผล่อะ
เอางี้เหลือทองกันเท่าไหร่ดีกว่า
เหลือยี่ยี่ยี่
พี่ซื้อ
พี่ตายไปหกอัน
เหลือเจ็ด
ตายไปหกทอง
พี่ซื้อพี่ซื้อกี่ทองเนี่ยทีนึง
พี่เหลือยี่สิบหก
ตอนแรกมียี่สิบเก้าอ่ะ
เฮียกะเปิดร้านแล้วเนี่ย
ก็มีมันมีช่วงบ้าที่พี่กับพี่บิวเข้ามาเข้ามาฟาร์มสองคนอะช่วงนั้นแหละพี่ซื้อทองคนละสามสิบ
โอ้โห
ช่วงบ้าไงตอนนั้นเข้ามาอยู่ฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้เฮีย
ไม่มีอะไร
ผมเหลือหนึ่งทองจากสิบ
โอ้ยสะดุ้งหมดสะดุ้งหมด
แล้วสะดุ้งกันเองแล้ว
ตกใจพี่แผนพี่แผน
นี่มี
ไอ้นี่กูแล้ววันนี้นะ
สะดุ้งหมด
พี่แผนผมมีมีดไหมพี่
ไม่มีไม่มี
ของมาขายแล้วทูบ็อกที่บ้านหมดแล้วเกลี้ยง
พี่บิวพี่บิวไปฟาร์มโซนด้านหน้าพี่
กระตุกใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพี่จำพี่จำหาทางจำอยู่ว่าพี่ยิงตายตรงไหนไปมั่งวะ
พอดีแม่งไม่มีค่าไอ้เหี้ยเลยไม่ได้จับ
ตัวไกลๆมันน่าจะเก็บปืนไปแล้วตัวที่ปอนยิงไกลๆอ่ะไม่น่าเหลือแหละ
นี่อะไรสโมกใครเนี่ย
เอาตีนเตะมันเร็วกว่านะ
ตีผมเตะไม่โดนเลยครับพี่
เนาะ
ใช่นะครับ
นน
แต่ตีนผมไม่แรง
นอนนางตัวบ้างปะ
ไม่ว่างเลยพี่เพราะว่าไม่มีกระเป๋า
ล็อกตรงนี้หายหมดเลยอ่ะ
ล็อกไหนพี่
ล็อกประตูเนี่ยเออ
ไม่เจอศพหรอพี่บอล
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยไม่ใช่หินนะหินซ้ายหินซ้ายหินที่มันหินหินที่มันเป็นกองใหญ่ๆอ่ะ
Mission complete.
มันมีคนเข้าบ้านมาได้อาจจะมาไขหินนั่นแหละหินนั่นหินหินนั่นแหละน็อต
ประตูไหนครับพี่หนึ่ง
ตรงนั้นมันจะมีศพหนึ่ง
ตู้เนี้ย
อ๋อไอไอไอเนี่ยมันมีคนเข้ามาได้พี่
มีคนเข้ามาคนหนึ่งพี่อาจจะไขไป